คำเตือนนะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานนะและความบันเทิงเท่านั้นโดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผม
อ่าแล้วก็สวัสดีทุกคนที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะก็วันนี้อยู่กับน้องมหารุณาวันนี้เนี่ยเรามาตามกับมาจองเวภาคแรกนั่นเองนะและเหมือนเดิมเลยนะช่วงเวลานี้ที่เราตามมาเนี่ยก็จะเป็นเวลา bonus time นะครับผมที่ตัวกลุ่มเขาแจ้งอัตราการแตกมาให้เราได้ไปติดไปตามกันนั่นเองนะครับผมนะใครที่สนใจอยากจะเข้าตัวกลุ่มไปดูอัตราการแตกกันเนี่ยแต่ละช่วงเวลานะเกมไหนแตกดีเกมไหนแตกไม่ดีเนี่ยก็กดที่คอมเมนต์แรกที่ผมปักหมุดปักหมุดเออปักหมุดไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผมนะไปแล้วนะรีบเข้าเกมมาดีกว่าทุกคน แค่ตะกี้เนี่ยลิ้นพงลิ้นพันกันไปใหญ่แล้วนะก็วันนี้มากับทุนสองร้อยหกสิบเก้าบาทเริ่ม bet แรกเราไม่เริ่มกัน bet น้อยแล้วนะเริ่มกัน bet สามแล้วนะทุนสองร้อยเนี่ยไม่จำเป็นต้องแบบไปเล่น bet หนึ่งแล้วนะ แต่ว่าถ้าใครจะเล่นนะเล่นได้แล้วนะแต่แนะนำว่าเป็น bet เขาเรียกว่าเป็น bet ล้างหน้ากระดานทุกนะเออเปิดล้างหน้ากระดานก่อนด้วย bet หนึ่ง bet สองอะไรอย่างเงี้ยก็ลองเล่นกันไปดู
东园一点红。
เดี๋ยววันนี้ขอเปิดเทอร์โบแบบเร็วเลยแล้วกันทุกนะ คือปกติเราจะรอรอบหลังๆเนาะค่อยเปิดเทอร์โบแต่ว่าวันนี้เนี่ยขอเปิดตอนต้นเลยแล้วกันไปอะกดมือ combo ออก วันนี้เนี่ย combo ที่หวังจริงๆเนี่ยก็น่าจะเป็นโตเขียวด้วยนะ แต่ว่ามาจองเวหนึ่งมันก็มีสิทธิ์นะนะเออมาจองเวหนึ่งมีสิทธิ์นะที่จะเข้า combo สวยๆแล้วเรียบร้อย free game มา bet สามเอาดิ โอเคได้อยู่แล้วนะ ก็ ดีกว่าเข้า bet หนึ่งแล้วกันนะทุกนะปกติเนี่ยเราเข้าแต่ bet หนึ่งกันบ่อยมาก ย้อนไปดูคลิปเก่าๆได้แล้วนะว่า bet หนึ่งเนี่ยจะเป็น bet ที่ แม่ง free game บ่อยแบบบ่อยมากๆโดน
二条。
โอ้โหเงียบแล้วนะ โอ้โห เรียบร้อยแล้วจังหวะนี้ไหลยาวมันไปเลยอ่ะสวยได้อยู่ไหวลง สี่บาททุกคน อ่ะสิบแปด แปดบาทก็โอเคอยู่ไปแล้วนะ ต่อ
二条。
ผมจุงมาแล้ว น้อยไปนิดนึงแล้วนะ ตอนนี้เนี่ยเรายังเห็น combo ไม่ออกเท่าไหร่ด้วยนะแต่ว่าก็พยายามกดไปเรื่อยๆก่อนทุกคนไม่ใช่ว่าเอ้ย เห็นไม่ออกแล้วเนี่ยจะเปลี่ยน bet แบบ up ขึ้น up ขึ้นเดียวเนี่ยผมไม่แนะนำจริงๆทุกนะ เพราะว่าการจงการจ่ายมันแต่ละรอบเนี่ยก็เสี่ยงเหมือนกัน นะ บางรอบเนี่ยปรับ bet แม่งสูงลิ่วเลยไม่แตกแล้วนะคือ bet อื่นๆอ่ะเราเล่นแตกกันมาดีมากคือเราไล่ bet กันปกติอะไรอย่างเงี้ยแล้วนะ ไล่ bet หนึ่ง bet สาม bet ห้า bet เจ็ดอะไรเงี้ยพอ up ขึ้น bet สิบยี่สิบปุ๊บเนี่ยโอ้โหเริ่มไม่ออก นะเริ่มโดนกินรัวๆก็แบบใจเสียละเอายังไงดีจะถอยก็ไม่ได้กำไรเยอะ นะถ้าไปต่อก็กลัวจะหมดนะทุกนะมันจะเป็นอยู่อย่างนี้แหละหลายๆคนผมว่าผมติดอยู่ตรงนี้เหมือนกันหมดทุกคนนะทุกนะ แต่ว่ามันก็ต้องมีจังหวะที่แบบอ่ะเราวัดใจกันบ้างทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราไปเล่นกันที่ bet เจ็ดดีกว่าถือว่าสูงนะเอาจริงๆ bet เจ็ดที่ผมจะเล่นในรอบนี้นะร้อยกว่าบาทเองทุกนะ ก็เดี๋ยวเปิดเทอร์โบก่อนแล้วก็กดมือแล้วกัน พยายามจะ auto ไปก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวค่อยสลับกับการกดมือ อ่า เออ ก็เอาดิสวยงามห้าหก โมตอนนี้ออกหงจุงแปดสิบเจ็ดบาทเอาดิมาแล้วนะสามร้อยหกสิบแปดเริ่ม combo เข้าที่เข้าทางแล้วตอนนี้มาแล้วนะสามร้อยกว่าบาทเนี่ยรวมๆก็ อุ้ยห้าร้อยกว่าบาทยังไม่ได้บวกกับ กำไรเราเนี่ยยังไม่ได้แบบเยอะขนาดนั้นนะ อ่ะรอบนี้ผมเห็น bet เจ็ดกดมือไม่ออกก็เดี๋ยวถอยมาเล่น bet สามแล้วก็ auto สิบไปก่อนแล้วขยับไปเป็น bet ห้ากดมือต่อตรงนะ เว้ย เอาเว้ย เอ้ย กดมือต่อตรงนะ เรียบร้อยมาหนึ่งบาทแปดสิบตังค์สวยงามลงสองบาทแลก combo ไปต่อนี้อีกสองบาทโอ้โห สองบาทสองรอบติดโอ้ยดูถ้ามันจะจะไม่จ่ายมันก็จะเป็นอย่างนี้แล้วนะมันก็จะ แบบ เขาเรียกว่า ลังเลนิดนึงนะในกว่าจะจ่ายแต่ละรอบแต่ละตัวไป bet ห้าต่อ อันนี้เนี่ย up bet เร็ว up bet ยาวอะ สวย เจ็ดบาท คือแต่ละดอกกันแล้วนะ bet สูงๆเนี่ยบางครั้งจ่ายแบบไม่ถึงสิบบาทยังมีแล้วนะเล่น bet ยี่สิบ bet สิบเงี้ยนะเตรียมใจไว้ก่อนเลยว่ามันอาจจะไม่แตกถึงแบบขนาดนั้นที่เราหวังไว้แบบเฮ้ยบางคนเนี่ยอาจจะคิดว่า bet สูงๆเนี่ยอาจจะแตกหนักแบบแตกทีเป็นแบบโอ้ยสองสามพันอะไรอย่างเงี้ยไม่ถึงแล้วนะ คือมันมีถึงแหละแต่ว่าโอกาสมันก็จะน้อยตามไปด้วยแล้วนะก็แนะนำให้ทุกคน เขาเรียกว่าปรับ bet กันแบบเป็น bet วัดใจดีกว่า เออ คือเรากด bet ปกติก่อนหา bet ปกติที่จะเล่นแล้วค่อยแบบนานๆขึ้นไปกดทีอะไรเงี้ย แล้วก็ถ้ารู้สึกว่าไม่แตก combo ไม่ออกมาแล้วนะ bet สิบจ่ายหนึ่งบาท ไม่เกี่ยวกันเลยนะแบบ bet สูงๆเนี่ยบางครั้งแบบจะจ่ายดีอย่างเงี้ยมันก็โอกาสน้อยอะนะ แต่ว่าถ้าเป็นจังหวะไหลเนี่ยผมแนะนำว่าปรับ bet สูงเล่นได้ด้วยนะ หรือว่าทุนเราสูง เออ อันนั้นเล่นได้ด้วยแต่ถ้าทุนเราน้อยเรายังดันด้นไปเล่น bet สูงๆตลอดเนี่ย อันนี้ก็ไม่ไหวแล้วนะ แต่ว่าถ้าใครที่แตกมาได้เนี่ยผมบอกเลยว่าสวยจัดๆแน่นอน สมมติเอาทุนไปห้าสิบเนี้ย ลองวัดใจเลยนะ เล่น bet ห้า bet หกเงี้ย auto สิบไปเลย แล้วลองดูว่าถ้าออกเนี่ย มันจะจ่ายเท่าไหร่นะทุกนะ แต่ถ้าไม่ออกเนี่ย ผมก็บอกได้คำเดียวเลยว่าเต็มตัวเสียนะนะ แต่ถ้าออกมาทีเนี่ยห้าสิบบาทอาจจะแตกเป็นแบบโอ้ยห้าหกเจ็ดแปดร้อยได้เลยนะ ถ้ามัน combo สวยจริงๆแล้วเรียบร้อยตรงนี้ยังไงโอ้ยมาแล้วเว้ย ตัวแพงตัวแพงตัวสวยมาละห้าร้อยกว่าบาทสำหรับ bet หกโอ้โห นี่คือ bet หกนี่ยอมรับตรงๆเลยว่าเป็น bet ที่ผมไม่ค่อยจะได้เล่นนะนะ น้อยมากที่จะเล่น bet หกอะ
东园一点红。
เอาเอออุ้ยหนึ่งร้อยสี่สิบห้าจุดยี่สิบสตางค์นู่นนะ เอาเว้ยนึกว่า combo จะไม่ออกแล้วนะ นี่ผมกลั้นใจกดอยู่แล้วนะ แต่ว่ามันก็ออกอยู่ก็ลองย้ำไปอีกสักหน่อยแล้วกัน ไปฮะเอาละตัวทอง ตัวทองลงดอกนี้ ดอกนี้จุกๆไปสวยงาม แล้วก็จบที่สิบบาทจบได้สวยมากแล้วนะ ทีแรกคิดว่าจะไปต่อรัวๆ ตัวทองก็มีนะตะกี้นะ มีโอกาสลุ้นแต่ว่าไม่มาว่ะ คือมันจะหา combo มาเชื่อมกันก็น้อยแล้วนะ แต่ถ้าไม่ได้เชื่อมทีก็ไหลยาวๆนะสำหรับมาจงเวหนึ่งนะ ให้สูงสุดไม่เกินสาม combo ทุกคนนะ ก็หลายร้อยได้เลยแหละ เราว่ามาจองเวหนึ่งเนี่ยจะ combo น้อยนะ แต่ถ้าใครที่อยากเล่น combo เยอะๆอะไรเงี้ย ก็ไปมาจองเวสองฮะ แต่ก็จะมีข้อดีข้อเสียต่างกันไปก็คือ combo น้อยจะจ่ายหนัก อ่า combo เยอะจะจ่ายบ่อยแล้วนะ เอ้ย combo combo น้อยนะจะจ่ายหนัก combo หนักจะจ่ายน้อยแล้วนะ ก็เหมือนเป็นการแบบ มันก็ไม่ต่างอะไรกันเยอะแล้วนะ มันอยู่ที่ใครชอบมากกว่าเนาะ บางคนเนี่ยอาจจะชอบ combo บ่อยๆ เออ ก็ไปมาจงเวสองอะแต่ถ้าใครที่ชอบ combo ไม่บ่อยแต่หนักเนี่ยแล้วนะดูแต่ละดอก คือมัน combo สามรอบสี่รอบก็ตุ้มก็ได้หลายร้อยละ แต่ว่ามาจองเวสองเนี่ยคือแบบ combo ยาวๆแล้วนะ แตกปั้งลงปั้ง ปั้ง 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 ปั้งอะไรอย่างเงี้ยนะห้าหกรอบได้แล้วแหละ combo นะ แต่ก็ combo บ่อยก็ก็จ่ายแต่ตัวถูกๆตรงนะไม่ค่อยมีตัวแพงๆเท่าไหร่ เอามาแล้วสวยงามแล้วนะ เออ เออหงจุงเอาอีก เอาอีก เอออุ้ยสามร้อยหกสิบบาท มาต่ออีกสิบห้าบาท เออ อุ้ยรางวัลก้อนโตระดับซุปเปอร์แล้วนะหกร้อยสิบห้าบาท มา เดี๋ยวเราไปเล่นกัน bet สิบต่อ auto สิบไปทุกคน อันนี้ลอง bet วัดใจนะ เพราะว่าเราขึ้นมาได้ สองพัน กว่าบาทละ เอาเรียบร้อย free game สี่ตัววู้ มาแล้วนะ พันเก้าตอนนี้แล้วนะ ได้ free game จะได้เท่าไหร่เดี๋ยวไปดูกันทุกคนนะ โอ้โหมาจัด เรียบร้อย combo ต่อตรงนี้ช่องว่างลงมาได้หรือเปล่า ก็อ่ะเดี๋ยวผมลองมีโอกาสเนี่ยเดี๋ยวลองปรับ bet ยี่สิบเล่นให้ทุกคนดูแล้วกันว่า เฮ้ย bet ยี่สิบจะมาไหมวันนี้นะทุกนะ แต่ว่ามันยากนะทุกนะมันยากที่ bet ยี่สิบเนี่ยจะออก combo เนาะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราได้ combo จากหลายๆ bet เนี่ยแตกหนักมาเยอะมากแล้วนะ สี่ร้อยสี่สิบ มาอีกเจ็ดสิบสอง ต่ออีกตัวทองลง รางวัลก้อนโตระดับซุปเปอร์ห้าร้อยเจ็ดสิบสองบาท เอาดิ ยังมี combo ต่อเรื่อยๆทุกคน ก็เดี๋ยวผมขอขึ้น bet สุดท้ายเป็นการปิดคลิปนี้แล้วกันนะก็วันนี้ถือว่าได้กำไรสวยแล้วแล้วเว้ย เอาเว้ยขอให้แตกหนักขอหยุดโอ้ combo ก็ไม่มี อะไรมันจะขนาดนั้นนะทั้ง free game รออยู่ข้างบนแล้วก็หมุนผ่านไป แทนที่จะลงให้กันสักหน่อยนะสิบกว่าหมุนก็โอ้โห ยาวๆแล้ววันนี้ เจ็ดร้อยหกสิบสองบาทก็โอ้ ไม่น้อยแล้วนะ free game นะ เราเล่นกัน bet สิบแล้วนะก็เกือบพันได้เลย free game แค่รอบเดียว รอบที่แล้ว free game ก็จ่ายไม่สวยทุกคน อ่ะต่อไปฮะเป็น bet ยี่สิบที่เราพูดถึงที่จะเล่นกันนะเรียบร้อยตรงนี้ combo เอ้ย combo สิบมันจ่ายดีว่ะไม่เอาแล้วนะไม่เอา bet ยี่สิบละ นะผมซ้ำ bet สิบนี่แหละแต่ว่า auto สามสิบทีไปแล้วกันนะให้ auto สามสิบเป็นตัวตัดสินแล้วกันว่าวันนี้จะมาหรือไม่มาแต่ที่จริงก็ combo นอกหลายๆ bet เนี่ยก็มากันแบบโอ้โหกระหน่ำ summer sale แล้วนะสองพันกว่าบาทละ แต่ก็มาดูกันว่า bet สิบเนี่ยจะมาหรือเปล่าแค่นั้นเองทุกคนนะ bet สิบเนี่ยเป็น bet ที่หลายๆคนขอเข้ามาเยอะเหมือนกันทุกคนนะว่า เฮ้ยลองไปเล่นให้ดูหน่อยหรือว่าลองหาเทคนิคในการที่จะเล่นกับ bet นี้หน่อยนะทุกคนนะ ผมก็แนะนำว่าเป็นการ auto turbo ไปนะ สองอย่างนี่แหละมันทำได้แค่นี้ทุกคนเออหรือไม่ก็อีกเทคนิคนึงคือล้างหน้ากระดานด้วย bet หนึ่งนะฮะ auto สิบแล้วก็กลับมากด มากดมือตรงนะมากดมือ bet สิบเออกดยาวๆไป พอถ้าไม่ออกปุ๊บก็ลงไปล้างหน้ากระดานอีกแค่นั้นเองนะไม่ยาก
东园一点红，二条。
อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะ อุ้ยยังมาต่ออยู่เหรอ อุ้ยมา เอาดิเออ โอ้คอมโบนอกมาเอาจัดแล้วนะ น่าจะต้องมีแบบต่ออีกรอบนึงแต่เวลาโบนัสตอนนี้ผมก็ใกล้จะตามไม่ทันแล้วนะเพราะว่ามันก็ใกล้จะหมดแล้วเนาะคือกะว่าจบคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวลองไปเล่นอีกหน่อยก็ ไม่ออกแล้วนะอ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ สามพันสี่ร้อยสามสิบเก้าบาทจุดห้าสิบสตางค์นะใครที่ชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปเลยนะครับผมแล้วก็ตัวกลุ่มพัฒนานี้อยู่ใต้คลิปคอมเมนต์แรกที่ปักหมุดเอาไว้ยังไงไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม